สลับไม่ออก ยับเข้าไปเด้อ
พ่อใหญ่ไพ่บ่มาบ่ พ่อใหญ่ไพ่บ่มา พ่อใหญ่ไพ่
บ่เห็น
นี่
คือนางใหญ่มันเฮ็ดบวช
หรือมัน
มันเฮ็ดบวชไปดอยเนาะ
หาผู้นั่งใกล้ของนี่เด้อ จักผู้หนึ่งแม่ออก
ว่า โอเค
เตรียมไว้บ่ เจ็บหัวเข่านั่งเฮิงหลาย เพิ่นอนุญาตก็เลย เห็นแล้วบ่ อ้ายเฮ็ดไว้อยู่
อ่ะ นิมนต์พระอาจารย์
ได้หยังดอกข้าม
โอกาสา โอกาสา วาสีสี สิทธิมื้อนี้แม่นมื้อสันวันนี้แม่นวันดี วันดีเที่ยวมุตตโสกสิทธิโย พระพุทธมังคลา ญาติกาทุกสัมและพร้อมพำทั้งมวล จึงได้จัดตกแต่งพาขวัญงามดีดูองอาจ คือดังหอปราสาทแก้ววิมานที่เมืองแมน มีทั้งฝ้ายผูกแขนประดับบายศรีสองสอ มีทั้งฝ้ายผูกคอห้อยไว้เป็นถัน แต่งใส่ขันผ้าพานแว่นฟ้าดูสง่า อุปสาทนารีของมันมีหามาใส่ข้าวต้มไข่และเทียนสี เทียนเป็นหัวคาคีงามดีดูองอาจ มีทั้งเทียนเล่มอาจสำหรับไต้บูชาศีลแพรวา ผืนไม้ขันห้าใส่ค่ายสัจจะ มีระยะประดับเหล่าทั้งผ้าเขาโภชนังตกแต่งแล้วจึงย่อมาตั้งไว้ทางกลาง วางไว้ทางหน้า ไว้เทิงผ้าผืนงามแล้ว บัดนี้พ่อพราหมณ์สิได้นำพาออกตนญาติโยมมอบถวยถวายพาขวัญแก้วพาขวัญทิพย์นี้ ให้แก่พระอาจารย์วีรศักดิ์ กัลยาโณ ขอเชิญคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน จับพาขวัญเด้อ ผู้ข้าได้จับพาขวัญถวยถวายแล้ว ขอนิมนต์พระอาจารย์วีรศักดิ์ กัลยาโณ ได้ยื่นมือมาฮับเอาพาขวัญเด้อข้าน้อย ฮับเอาแล้วให้ขวัญมาสู่สมในเนื้อ มาสืบเสื้อในคิง มาอยู่อีกเบื้องใดมาแต่เต้าสถานทอง มานั่งออกเป็นเจ้าอาวาสวัดใหม่สำราญรมย์ ให้ญาติโยมได้ขาบายออกตนได้เพิ่งบารมี ห้องข้ามาวาสีให้หุ่งเฮือง อย่าได้หม่นหมองเศร้าตราบต่อเท่า เข้าสู่นิรพานก็ข้าเถิด วันทิตวา อาจาริยปะทัง อันตรายาวินาสสันติ สีติ พระพุทธคุณัง พระธัมมคุณัง พระสังฆคุณัง มาตาปิตาครูอาจาริ เทวา สัพพะนะโสตถี ภะวันตุเต โอม สิทธิการ นอ นอ ผู้มีเดช เฮืองฤทธิ์ อาอำนวยสุภผล ต่อกะบาละเทียมเก่า มากมีแต่สุขถ้วนเทียนราคาคงสืบ ขะความทุกข์ตลอดสิ้นจงหายเสี้ยงสู่แนว ว่าวันดีดิถีล้วนลาโภสุขนา อยากขอให้ผู้ข้าทั้งหลาย จงมีชัยชนะปราบแพ้ศัตรูฮ้ายให้พ่ายหนี สังกะสีดิถีถ้วนบ่ละบวชข้าจักสู ยกขันคู่แต่งขันออก ย่อขันขึ้นเป่าสักเค Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Suṇantu bhonto ye devā saṅghātulā เทพราเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าขออัญเชิญยอนิรมนต์คนตีเทพยดาเจ้าตนอยู่บนสวรรค์ชั้นกามภพหกชั้น และรูปภพ 16 ชั้น บนยอดเขาและเหวห้วยในวิมานและอากาศ ตนอยู่ในทวีปต่างๆ หมายมีอุดรกุรุทวีปเป็นต้น ตนอยู่ในกรุงเขตเมืองไทย ตนอยู่ในพงไพรและป่าไม้ ตนอยู่ในหมู่บ้านและไร่นาเฮือนซานทุกแห่งตนสถิตรักษา อยู่ภาคพื้นแผ่นดิน หมายมีพระแม่ธรณี ตนเป็นเขาตนอยู่ในแม่น้ำและกับมหาสมุทร ทั้งพญาคุรุคนธรรพ์ เวสสุวรรณนาคราช ข้าพเจ้าขออัญเชิญยอนิรมนต์คนตี เจ้าปู่เจ้าตา เจ้าพ่อมเหสานาคราช เจ้าพ่อมเหสานาคเมือง เจ้าวัดเจ้าวา เจ้าบ้านเจ้าเมือง เจ้าดินดอนตอนหญ้า เจ้าของฮักสมฮักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วขงเขตอาบ้านหกก็ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ภูมิพื้นบาดาล 21 ภูมิพระธรณี 31 ภูมิทั่วไตรโลกโลกธาตุ อันผู้ข้าได้เอ่ยพระนามมาก็ดี และบ่ได้เอ่ยพระนามมาก็ดี ขอจงได้มาอนุโมทนาสาธุการ ในการประกอบพิธีถวายบายศรีสู่ขวัญแด่พระอาจารย์วีรศักดิ์ กัลยาโณ เนื่องในโอกาสฉลองตราตั้งเจ้าอาวาสวัดใหม่สำราญรมย์กันในมื้อสันวันนี้ ขอจงบังเกิดความเป็นสิริสวัสดิ์พิวัฒนมหามงคลสุขสมบูรณ์บริบูรณ์ ทุกทีพาราตรีกาล ก็ข้าเถิด ก็ข้าเถิด ลำดับต่อไปกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์วิรศักดิ์ กัลยาโณ ได้อธิษฐานจิตจุดเทียนเอกยอดพระพานบายศรีเพื่อความเป็นสวัสดิมงคลครับ Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ. Etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbasotthi bhavantu no. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. เพื่อรับโชครับชัย
บอกหลวงพ่อไปเอา
เพื่อรับชัยรับโชค ฉลองเจ้าอาวาสใหม่ ไชโย ฮ้องกันลั่นฆ้องสามทีเด้อ ໄຊ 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 ສຽງ ສຽງເທ ພຳພອນບາວອນແຫ່ງວິເສດ ອາດິເລກະເຕໂສ ໄສຍັນຕຸ ພະວັງ ໄສຍະມັງຄະລັງ ໄຊຍະມະຫາມົງຄົນ ນະເດກສະຫວັດສະດີ ມື້ນີ້ແມ່ນມື້ສັນ ວັນນີ້ແມ່ນວັນດີ ວັນດີທີ່ວິມຸດຕະໂສກ ໂຕກອັນນີ້ແມ່ນໂຕກໄມ້ຈັນລະ ຂັນອັນນີ້ແມ່ນຂັນໄມ້ແກ້ວ ຄຸນນາງຕົກແຕ່ງແລ້ວ ຈຶ່ງໄດ້ຄ່ອຍຍໍມາ ໃຫ້ຜູ້ຂ້າສູ່ຂວັນພະອາຈານວີລະສັກ ກັນລະຍາໂນ ເນື່ອງໃນໂອກາດສະຫຼອງເຈົ້າອາວາດ ຕາຕັ້ງເຈົ້າອາວາດວັດໃໝ່ສຳລາລົມ ບ້ານບົກກອດຊະໃນວັນນີ້ ວ່າມາເຢີຂວັນເອີຍ. ຂ້າຈັ່ງເຊີນສິບໝອນສະດຳລູກມາແຕ່ຜູ້ນ້ອຍ ມາຊ່ອຍຄູນຊ່ອຍຍໍຂວັນພະອາຈານເຈົ້າເອີຍ. 30 ໝໍນ້ອຍ ຊ່ອຍຍໍຂວັນພະອາຈານເຈົ້າເອີຍ.
ໂອ້ຍ ລູກຫຼານກໍໄດ້ເນາະ.
40 ໝໍຫຼວງລູກມາແຕ່ເມືອງຂວາ ມາຊ່ອຍຄູນຊ່ອຍຍໍຂວັນພະອາຈານເຈົ້າເອີຍ. 50 ໝໍກາລູກມາແຕ່ຜູ້ໝໍຜູ້ໂຫ ມາຊ່ອຍຄູນຊ່ອຍຍໍຂວັນພະອາຈານເຈົ້າເອີຍ. ຈັ່ງວ່າເຈົ້າໝໍຢູ່ຜາໃດຜາດາງ ຈົ່ງໄດ້ມາຊ່ອຍຄູນຊ່ອຍຍໍຂວັນພະອາຈານເຈົ້າເອີຍ. ວ່າມາເຢີຂວັນເອີຍ. ວາງຂວັນໃນນະລະຂວັນນອກຂວັນຂອກ ແລະຂວັນຄຳຂວັນດຽວ ບັງຄົມຈະລອງຂວັນທອງນ້ອຍ ແລະເຮົາລົງວະລະພົມ ດຳໂດນເດລະລະລະດາ ຂວັນປາງຕາມລະລະເກລະລະຈັນລະລະລະເກລະລະລະຈັນລະ ລະລະເຈລະລະລະຈະລະເຈລະຈາ ທັງຂວັນຕານັ້ນລະຂວັນແກ້ວ ທາງຂວັນນິ້ວນັ້ນລະຂວັນແຂງ ຂວັນກາງແພງກາງໄຫຼລະ ໄອເໜືອນັ້ນລະຄືຂວັນຫູ ກໍມາສຳເລັດໃນວັນນີ້ ໃຫ້ຂວັນເຈົ້ານີ້ລະມາກິນຊີ້ນປາ ຕຸລະຕອນ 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 ຂວັນນາງໃຫ້ຂວັນຈາ ໃຫ້ຂວັນເຈົ້ານີ້ລະມາກິລະສິດ ສິລະປະ ປະລະປະລະປະລະປາ ຕຸລະໂຕໂທ ຂໍໃຫ້ຂວັນເຈົ້ານີ້ລະມາກິລະສິດ ສິລະປະ ປະລະປະລະປະລະເສືອ ຕົວໂຕ ຂໍນາງມາກິນເຂົ້າຕົ້ມນັ້ນລະຂອງຫວານ ມາກິນນຳກັນແລະນາງອ້ອຍ ພ້ອມພາເມືອນຈອຍຈອຍ ຄັນຂວັນນ້ອຍ ໃຫ້ເຕົ້າ ຄັນຂວັນນ້ອຍ ນ້ອຍ ໃຫ້ເຕົ້າ ວ່າມາເຢືອຂວັນເອີຍ. ກ່ອນ ກ່ອນສາວໄວ້ເຈົ້າຈັ່ງໄປລະທີ່ ໄວ້ຄົວເຈົ້າຈັ່ງຄົວ ລົງແຕ່ປ່າມາ ລຸກແຕ່ສວນມາບ້ານ ມາຢູ່ວັດຢູ່ວາ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ບ້ານ ຄັນຂີ້ຄ້ານກໍໃຫ້ມານອນເວັນ ຢ່າສູ່ໄປທ່ຽວແຕ່ລະທາງໃໝ່ ເກນເອົາປີໃຫ້ເຈົ້າມາ ໃຫ້ເຈົ້າຄາຍ ໃຫ້ເຈົ້າຄືນມາໄດ້ທອງເປົາ ມາຢູ່ເຖົ້າໃນຄີງ ວ່າມາເຢີ ວ່າ
ຜູ້ຢູ່ພີ້
ໄຊຍະ ຜູ້ຢູ່ພີ້ ຜູ້ຢູ່ພີ້ ພະວັງ ໄຊຍະມັງຄະລາ ໄຊຍະມະຫາມົງຄົນ ວ່າພ້ອມກັນເດີພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ ຜູ້ໃດວ່າໄດ້ຄຳນີ້ຈະແມ່ນດີ. ສັບພະພຸດທານຸພາເວນະ ສັບພະທຳມານຸພາເວນະ ສັບພະສັງຄານຸພາເວນະ ສັບພະໂສດຖີ ພະວັນຕຸເຕ ສາທຸ. ທຸກຂະປັດຕາຈະນິທຸກຂາ ພະຍາປັດຕາຈະນິພະຍາ ໂສກະປັດຕາຈະນິໂສກາ ໂຫນຕຸ ສັບເພປິປານິໂນ ເອຕະວະຕາຈະ ມະຫີ ສັບພະທັງ ປູຈະສັບພະທັງ ສັບເພເທວາ ອະນຸໂມທັນຕຸ ສັບພະສຳປັດຕິສິດທິຍາ ທານັງ ທັດທັນຕຸ ສັດທາຍະ ສີລັງ ລັກຂັນຕຸ ສັບພະທາ ພາວະນາວິລະຕາ ໂຫນຕຸ ຄັດສັນຕຸ ເທວະຕາຄະຕາ ສັບເພພຸດທາ ພະລະປັດຕາ ປັດເຈການັນຈະຍັງ ພະລັງ ອະລະຫັນຕານັນຈະ ເຕເຈນະ ລັກຂັງ ພັນທາມິ ສັບພະໂສ ສັບພະທຸກຂາ ສັບພະພະຍາ ສັບພະໂລຄາ ວິນາສັນຕິ ສິດທິຈິດຈັງ ສິດທິກຳມັງ ສິດທິກາລິຍະ ຕະຖາຄະໂຕ ສິດທິເຕໂຊ ຊະໂຍ ນິດຈັງ ສິດທິລາໂພ ສິດທິລາພາ ສິດທິເງິນຕາ ນິລັນຕະລັງ ສັບພະໂສດຖີນັງ ພະວັນຕຸເຕ ອຸອະມຸອະມຸມາ ມະຫາມຸມັງ ມັງມີມູນມາ ລົ້ນຫຼາມເຫຼືອຫຼາຍ ໂຫນຕຸ ສັບພະທາ ເອວັງໂຫນຕຸ ປະສິດທິເມ ເອວັງໂຫນຕຸ ປະສິດທິເມ ເອວັງໂຫນຕຸ ປະສິດທິເມ ກໍຂ້າເທີນ. ສາທຸ. ຈົບສົມບູນບໍລິບູນ ຈະແມ່ນລາວສຽງດີສຽງ